กราบสวัสดีท่านผู้ชม กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ วันนี้มาอยู่กับช่อง บี เอ็ม ที เอช นะฮะ หรือว่า Boomer ที เอช นั่นเอง นี่มาเล่นเกม Ragdoll Runner นะฮะ วันนี้จะมาเล่นทั้งหมดเป็นการวิ่ง สิบถึงหนึ่งร้อย เมตรให้ดูนะ ไปกันเลย ปัง หุยที่หนึ่ง ว้าว นะฮะ คลิปนี้อาจจะสั้นก็ได้นะ คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะทุกคน มาฮะ การวิ่งสามสิบเมตรครับ ธงเขียวมาเมื่อไหร่ต้องรีบวิ่งครับ เอ้ย เฮ้ย โอ้เฮือ ตีลังกา ได้แล้วครับ มาแมปนี้ วิ่งสามสิบเมตรใช้เวลา สามจุด สี่สาม วินาทีครับ ไปไปด่านต่อไปกันเลย เวลสิบสี่เหมือนเดิมเลยฮะโอ้โห หกสิบเมตรครับ ต่อไป วิ่งครับ หุยวิ่งเร็วนะ กี่กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย ทุกคน โอ้โหวิ่งเลยเนี่ย โอ้โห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  อะไรครับเนี่ย โอ้โหผ่านไปได้ด้วยดีเหมือนกันนะ เกือบเต็มเลยครับ หกสิบเมตร การวิ่งหนึ่งร้อยเมตรครับ จะเป็นอันสุดท้าย คลิปนี้ เกมนี้จะมีโฆษณาหน่อยนะทุกคน เมกานูบเหรอ อย่าไปดูถูกมัน บางทีมันเก่งกว่าเรา แต่มันซ่อนพลังแท้จริงเอาไว้ เฮ้ย วิ่ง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  สิบเอ็ดวิครับทุกคน เดี๋ยวแถมวิ่งหนึ่งร้อยเมตรให้อีกรอบนึงครับ วิ่งหนึ่งร้อยเมตรอีกรอบไป ไม่นะกดก่อน มาครับจังหวะนี้ วิ่งเร็วเหมือนเดิมฮะ วิ่งเร็วกว่าเดิมอีกบอท ช้ากว่าเดิมครับทุกคน ต้องไปเริ่มใหม่ครับ มาตรงนี้ ไป โอ้ล่วง โอ้โหที่สอง เล่นจนกว่าเราจะชนะมัน ไป เรียบร้อยครับแล้วเราก็แพ้ เช่นเดิม อี งั้นต้องชนะนายได้ เริ่มใหม่ อืมเริ่มใหม่ครับ กดไปตรงจังหวะ โอ้โห โอ้แพ้แก้วทุกคน เอาใหม่ทุกคนเราโดนแซง อีกแล้ว โอ้โห โอ้โห ทุกคน ไม่เป็นไรครับ แดดด้วย เอ้ยเข้าก่อนมาแล้ว <laughs> เข้าก่อนนะทุกคน ในที่สุดแล้วก็เข้าก่อน เย้ คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สำหรับเกม RAGDOLL Runners ไว้เจอเจอกันต่อในคลิปหน้านะฮะ บ๊ายบาย